Oatsuke ช่วยปั้นมอลลี่ให้เราดูหน่อยได้หรือเปล่า
<laughs> โอเค ใจเย็น ใจเย็น งั้นคลิปเนี้ยมาชมวิธีการปั้นมอลลี่จากดินโพลิเมอร์กันเลยดีกว่า ไปชมกันได้
เลย
ตอนนี้ช่อง Oatsuke มีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากสนับสนุนช่อง สามารถกดให้กำลังใจกันได้ตามสะดวกเลยนะครับ ไปรับชมคลิปกันได้เลย
เตรียมฟลอยด์
เอ้ย ขอโทษครับ ใช้ช่องเสียงผิดไปหน่อย ปั้นฟลอยด์ของเราให้เป็นวงกลมนะ จากนั้นเราก็นำดินโพลิเมอร์เนี่ย แปะไปให้ทั่วฟลอยด์ที่เราขยำเป็นวงกลมได้เลยนะครับ จากนั้นก็เกลี่ยดินให้เรียบให้กลายเป็นรูปทรงของใบหน้าได้เลยนะ ต่อมาเราก็ปั้นดินให้เป็นเส้นทรงกระบอกนะครับ แล้วเราก็เอาไปแปะบนหน้าตรงบริเวณคางของน้องนะ เพื่อจะทำให้เกิดโหนกแก้มนะครับ แล้วเราก็ใช้เครื่องมือปั้นที่เราถนัดนั่นแหละ เกลี่ยดินให้เป็นเนื้อเดียวกันนะ ใช้เครื่องมือหัวแหลมนะครับ ที่มีลักษณะคล้ายๆเข็มนะ วาดในส่วนของดวงตาทั้งสองข้างได้เลย แล้วเราก็เอาเครื่องมือปั้นนะครับ กดไปทั้งหัวตาและก็หางตานะ แล้วเราก็ค่อยๆไล่ออกมาให้ดวงตาของเราอ่ะกลมมนมากที่สุดนะครับ เท่าที่เราจะทำได้เลย แต่ก็ต้องเบามือด้วยนะ ระวังหน่อย แล้วเราก็ปั้นทรงกระบอกอันเล็กๆขึ้นมาเพื่อจะทำในส่วนของริมฝีปากของน้องนะ แล้วก็ติดขึ้นไปบนใบหน้าเลยนะครับ แล้วถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ปากน้องจะค่อนข้างจู๋นะ ผมก็เลยใช้นิ้วเนี่ยเกลี่ยให้ปากมันโค้งมากขึ้นนะ แล้วเราก็ใช้เครื่องมือปั้นต่างๆ ตกแต่งปากให้ได้รูปทรงตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ปั้นวงกลมอันเล็กสักอันหนึ่งนะ วางไว้และติดให้เป็นจมูกของน้องได้เลย จากนั้นก็เอาเครื่องมือปั้นของเราเนี่ยแหละครับ เกลี่ยจมูกน้องให้ได้เป็นความโค้งตามต้นแบบได้เลยนะครับ มาทำในส่วนของมงกุฎกันนะ ปั้นดินแล้วก็รีดให้เป็นแผ่นนะ ผมใช้เครื่องมือตัดพิซซ่านะครับ เพื่อความตัดง่ายและตรงนะ แล้วก็เอาไปวัดกับหัวของน้องได้เลย พอได้ขนาดที่ต้องการแล้ว เราก็รูดเพื่อให้ดินติดกันนะครับ พอได้ทรงที่ชอบแล้ว เราก็เอาทั้งหน้าทั้งมงกุฎเนี่ยไปอบต่อได้เลย พอมันแข็งแล้วปุ๊บ เราก็ใช้ดินสอเนี่ยแหละครับ วาดร่างในส่วนของส่วนโค้งมงกุฎแล้วก็เอาเครื่องเจียเนี่ย ขัดแต่งไปเลย แต่ถ้าใครไม่มีก็เอาอาร์ตไนฟ์ตัดก็ได้นะ แต่มันก็จะช้าหน่อย แต่ก็ระวังมือด้วยล่ะ จากนั้นปั้นวงกลมห้าอันเพื่อไปทำยอดมงกุฎของน้องนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยให้ครบทุกจุดแล้วก็เอาไปอบอีกรอบนึง ต่อมาขยำฟลอยให้เป็นทรงกระบอกนะ แล้วก็ติดด้วยดินโพลิเมอร์ไปให้ทั่ว จากนั้นเกลี่ยให้เรียบ จะได้ส่วนตัวของน้อง แล้วเราก็งอลวดเพื่อทำในส่วนของขานะครับ ลองทำตามในคลิปได้เลย ผ่าดินทรงกระบอกที่เราปั้นเตรียมไว้เพื่อจะไปหุ้มในส่วนของขา เอาติดเข้าไปในแกนลวดที่เรางอไว้เมื่อกี้นะครับ จากนั้นก็เกลี่ยดินที่เรากรีดให้เป็นเนื้อเดียวกันได้เลย เติมในส่วนของส้นเท้า ฝ่าเท้า แล้วก็หลังเท้านะครับ แล้วก็เกลี่ยดินให้เข้ากัน จากนั้นก็ทำให้เหมือนกันทั้งสองข้างนะ ตอนนี้เราก็จะได้เท้าสองข้างแล้ว แล้วก็เอานำไปติดตั้งกับตัวที่เราปั้นรอเอาไว้ได้เลย หลังจากปักขาทั้งสองข้างแล้วก็อย่าลืมเกลี่ยให้มันติดกันด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะยืนไม่ได้เอานะ แล้วเราก็นำดินทรงกระบอกเนี่ยมาบีบตรงปลายนะครับ เพื่อจะทำในส่วนของมือ จากนั้นเราก็เอาทิ่มไว้กับแกนลวดเลยนะครับ เพื่อความแข็งแรง ทิ่มเข้าไปก็ระวังลวดทะลุไปอีกด้านนึงด้วยนะครับ จากนั้นเราก็ทำนิ้วโป้งของน้องขึ้นมานะ ติดมันเข้าไป เราก็จะได้มืออวบๆของน้องมาแล้ว จากนั้นเราก็ทำนิ้วกันเนอะ เอาเครื่องมือปั้นนี่แหละ กดแล้วก็คลึงให้มันดูเป็นรูปทรงของนิ้วนะครับ ทำให้ครบสี่ด้าน จากนั้นเมื่อเราทำมือครบทั้งสองข้างแล้ว ก็เอาติดไปกับลำตัวได้เลย แล้วอย่าลืมเกลี่ยให้เข้ากันนะ แล้วพอเราพอใจแล้วเราก็เอางานไปอบได้เลยนะครับ จากนั้นผมก็เอาน้องเนี่ยไปทำแม่พิมพ์นะ เพื่อที่จะหล่อเรซินซ้ำออกมาอีกสองตัวให้มันเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกนะครับ ขั้นตอนนี้ผมขออนุญาตข้ามไปก่อนนะ ใครอยากให้สอน คอมเมนต์ไว้เลย ผมใช้อีพ็อกซี่ยี่ห้อนี้นะ แห้งไวดี ผสมกันแล้วก็เอามาทำในส่วนของผมได้เลยนะครับ ถ้ามันเหนียวมือมากเราใช้วาสลีนลูบแล้วก็เกลี่ยไปให้มันเรียบได้เลย และที่ผมบอกว่ามันแห้งไวอ่ะ แค่สี่สิบนาทีเองนะ แข็งเลย จากนั้นอ่ะเราก็ทำปอยผมให้น้องกันเลยนะครับ แต่อีพ็อกซี่ไอตัวที่แห้งไวเนี่ยมันก็จะมีความเหลวนิดนึงนะ มันจะอาจจะปั้นยากนิดนึงในขั้นแรกๆนะครับ อาจจะทิ้งเวลาให้มันเซ็ตตัวสักพักหนึ่งแล้วค่อยปั้นก็ได้ แล้วเราก็เติมผมจุกให้กับน้องทั้งสองข้างได้เลย รีดอีพ็อกซี่ให้เป็นแผ่นนะฮะ จากนั้นก็เอาพันไปรอบตัวน้องได้เลยให้น้องใส่กระโปรงให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็เอามือรูดไปให้ติดกับส่วนของเรซินที่เราหล่อมาได้เลย จากนั้นพอมันแห้งก็เอากระดาษทรายขัดให้เป็นเนื้อเดียวกันนะ เมื่อขัดจนเป็นที่พอใจแล้ว เราก็ทำการพ่นรองพื้นเพื่อเตรียมทำสีกันต่อได้เลย แล้วผมก็ใช้สีเนื้อโทนอนิเมะนะพ่นคลุมในส่วนที่เป็นเนื้อหนังทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหัวแขนหรือขานะครับพ่นไปให้เต็มได้เลย แล้วก็ผสมสีเนื้อให้เข้มขึ้นมาอีก step หนึ่งพ่นในส่วนของ shadow นะ แต่ว่าอย่าลืมเจือสีให้มันจางด้วยล่ะ มันจะได้ไม่เป็นปื้ดนะ ผมใช้สีเหลืองนะครับพ่นในส่วนของชุดน้องทั้งหมดนะพ่นคลุมไปให้เต็มตัวงานได้เลย แต่แนะนำว่าพ่นรองพื้นสีขาวก่อนนะ สีเหลืองจะขึ้นง่ายกว่า ในส่วนของ shadow ที่เป็นสีเหลืองนะครับ ผมก็ใช้สีส้มนั่นแหละผสมสีเหลืองนิดหน่อย แล้วก็พ่นในส่วนของเงาไปได้เลย ในส่วนของการทำไฮไลท์นะ ผมเอาเหลืองผสมขาวนะครับ แล้วก็พ่นไปบริเวณที่โดนแสงด้านบนให้หมดเลย ส่วนของผมนะ ก็ไม่มีอะไรครับ ผมใช้สีดำด้านพ่นคลุมให้ทั่วตัวงานได้เลย แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะ อย่าลืม mark บริเวณหน้าไว้ด้วยเดี๋ยวสีเลอะ ต่อมาก็พ่นสีขาวในบริเวณดวงตาไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็มาเก็บ detail ที่เหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตาหรือว่าแก้มแดงอะไรอันเนี้ยเราก็เก็บไปตามสมควรที่เราอยากจะใส่ลงไปในตัวน้องมอลลี่ได้เลย แล้วจากนั้นน่ะเราก็นำสีดำเงานะครับพ่นไปให้เต็มตัวมงกุฎของเราได้เลย แต่ก็ต้องรอแห้งนิดนึงนะ แล้วก็อย่าพ่นตอนฝนตกอ่ะ สีทองนะครับ เลือกสีเฉดที่เราชอบได้เลย จากนั้นเมื่อสีดำเงาเราแห้งแล้ว เราก็พ่นสีทองเข้าไปให้เต็มตัวงานได้เลย ในส่วนที่เหลือพ่อและแม่นะครับ เราก็ทำซ้ำตามขั้นตอนที่ผมสอนไปตอนแรกทั้งหมดกับอีกสองตัวได้เลยนะ พอเราทำครบทั้งสามคนแล้ว เอามาเรียงกันจะน่ารักแค่ไหน ไปชมกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ Molly Family พ่อแม่ลูก น่ารักหรือเปล่า มีข้อสงสัยอะไรสามารถใส่ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ